สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตั้งค่าความสว่างของหน้าจอในเครื่อง vivo Z7x เราจะพูดถึงเรื่องการปรับความสว่าง แล้วก็อยู่ดีๆบางทีหน้าจอก็เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมไปถึงระยะเวลาในการตั้งให้มันสว่าง อันเนี้ยบางทีเราใช้งานใช้การแล้ว ยัง ไม่ทันดูสาแก่ใจหน้าจอดับ <laughs> รำคาญ <laughs> อยากตั้งให้มันนานๆหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะคุณก็ควรจะตั้งให้มันนานๆอย่างที่คุณอยากบางทีมันตั้งปกติเขาก็ตั้งไว้นาที2นาทีบางทีก็ไม่ได้ใช้ก็เพื่อประหยัดพลังงานมันก็ควรจะดับหน้าจอลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางครั้งมันไม่รู้ว่าเราใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดับหน้าจอลงเพราะมันตั้งเวลาไว้แบบนั้นมันก็ดับสิถ้าคุณไม่แตะมันโอเคไหมเราก็ตั้งให้มันสว่างให้เหมาะกับที่เราใช้งานโอเคคุณอาจจะถ้าคุณตั้งให้มันสว่างนานๆ เวลาที่คุณไม่ใช้แล้วคุณก็ควรจะดับหน้าจอ จะด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่เคาะ2ครั้งหรือว่ากดปุ่ม power ดับก็แล้วแต่ตามใจ แต่จะให้ดีถนอมปุ่ม power เคาะหน้าจอ2ครั้งให้ดับดีกว่า มาอันนี้ มาดูเรื่องความสว่างก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยเวลาเราจะปรับความสว่างของหน้าจอเนี่ยเราเอาลูนิ้วเราเนี่ยนะลูดลงมาจากข้างบนตรงเนี้ยเพื่อ ให้เราได้เห็นเมนูทางลัดเนี่ยเราก็จะเห็นเมนูทางลัดแบบนี้ ตรงนี้มันจะมีให้เราเนี่ยตรงนี้ลากได้คุณสามารถลากไปทางนี้เพื่อให้มันสว่างมากลากไปทางนี้เพื่อให้มันสว่างน้อยมันสามารถปรับได้ในเมนูทางลัดอยู่แล้วโดยปกติโอเคไหม หรือ ถ้าอยากไปปรับในตั้งค่าหรือว่าไม่อยากให้มันสว่างเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างก็นี่เลยครับในตั้งค่าไปหารูปฟันเฟืองนี่ออกมากดไปในตั้งค่าพี่แล้วเราก็ไปเลือกเดี๋ยวนะถอยหน่อยหนึ่ง เราก็ไปเลือกเลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งมันจะไปเจอคำว่าการแสดงผลและความสว่างตรงนี้นี่กดเข้ามา ในนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องความสว่างนี่เห็นไหมมันมีความสว่างอยู่ตรงนี้และตรงนี้มันเป็นปุ่มให้เราเลื่อนเราสามารถเลื่อนให้มันสว่างมาก สว่างน้อยได้นะอยู่กลางๆอ่ะดีแล้วโอเค สว่างมากก็ต้องเข้าใจว่ามันก็จะเปลืองพลังงานแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็อาจจะหมดเร็วคุณอาจจะโอ้ช่างมันเถอะแบตมัน 6,000 มิลลิแอมป์ <laughs> นี่อันนี้ก็อาจจะอยู่ไม่ได้ทั้งวันเหมือนกันนะพี่ถ้าพี่สว่างมากๆแล้วใช้นานๆเนี่ย อีกอันหนึ่งโดยปกติเนี่ยมันจะเปิดเอาไว้อยู่เลยตอนที่คุณเปิดเครื่องก็คือนี่ปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยผมปิดปกติมันเปิดเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นี่อันเนี้ยกดปิดซะ เพื่ออะไรเพื่อบางทีแบบ บางทีมันโพลเพลโพลเพลคือฟังก์ชันของเครื่องอ่ะมันจะอ่านความสว่าง ที่คุณนั่งอยู่ถ้ามันสว่างน้อยลงมันก็จะปรับหน้าจอให้สว่างน้อยลงด้วยเพื่ออะไรเพื่อถนอมสายตาของคุณไงโอเคไหมแต่บางทีมันแบบ นั่นก็บุบบับบุบบับบุบบับน่ารำคาญเพราะว่าเซ็นเซอร์มันงงว่าตกลงตอนนี้มันมืดหรือมันสว่างมันโพลเพลโพลเพล เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ผมไม่ชอบผมก็ไอ้มันคาอยู่งั้นแหละถ้าอยากให้มืดสว่างก็ไปปรับตรงเมนูทางลัดเองเลยก็ง่ายดีคืออยากให้สว่างน้อยก็ปรับลงอยากให้สว่างมากก็ปรับขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ ชักเพี้ยนละเว้ย <laughs> โอเค ลงมาอีกอันเรื่องการตั้งเวลาก็จะอยู่ข้างล่างนี่ระยะหมดเวลาหน้าจอนี่ตรงนี้นี่กดเข้าไปในระยะเวลาหมดหน้าจอเนี่ยในนี้เขามีอะไรให้เราเล่นบ้าง ก็ มี15วิ มี30วิมี1นาที2นาที5นาที10นาที แล้วก็30นาที มีแค่นี้พี่มีแค่นี้ ถ้าจะเอาแบบสว่างกันชั่วกับชั่วกันเลยไม่มีนะไม่มีไม่ดับหน้าจอเลยไม่มีในเครื่องนี้อันนี้มีแค่30นาทีนะจ๊ะก็อันนี้ก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันถ้าอยากให้มันสว่างกี่นาทีคุณก็ปรับไปนี่อันนี้ผมติ๊กเอาไว้ตรง10นาทีเนาะอันเนี้ยนี่คุณก็จะทำให้เป็นปุ่มสีฟ้าๆขึ้นมาอย่างนี้ถ้าคุณกดตึ๊กเลื่อนไปที่2นาทีอย่างเงี้ยมันก็จะดับใน2นาที10นาทีดีกว่าบางทีมันต้องอธิบายอะไรนานนะครับ <laughs> อธิบายไปมาเอาหน้าจอดับโอ้ยคุยยากเลยอันนี้ <laughs> ก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอในเครื่อง vivo Z7x ก็ตั้งกันประมาณนี้แหละน่าจะพอเข้าใจแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ